สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับวันนี้เรามาพร้อมกับ หลายๆคำถามเนาะอ่าก็ จะนำเอาเรื่องราวต่างๆนะครับแบบย่อๆและก็เหรียญสวยๆเอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอากันนะครับวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับหลายๆท่านอยากจะรู้เกี่ยวกับเหรียญปีพศนี้นะครับเราก็เลยได้นำเอามารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญปีพศนี้เนาะ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยเรื่องเหรียญนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ กับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับไปดูกันนะครับว่ามีอะไรที่มีความต้องการกันบ้างไปได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า หรือพระเครื่องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปใหม่ๆที่แสงทองสองทางมีการประกาศรับออกไปบางรุ่นบางอย่างบางเหรียญ บางปีพศอาจจะมีความต้องการใน จำนวนจำกัดท่านกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านใดที่มีเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่มีสภาพ สวยๆว่ามีลวดลายต่างๆที่สวยงาม น่าเก็บสะสมนะครับอย่าลืมนะครับติดต่อเรามา สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่ผลิตตั้งแต่รัชกาลที่สามเป็นต้นมาจนถึงรัชกาลที่เก้า ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่เป็นปกติหรือว่าเหรียญที่ผิดปกติจากกระบวนการผลิต หรือธนบัตรพระเครื่องต่างๆเรายินดีพิจารณาสำหรับเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงาม ให้ในราคาที่สูง สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามและ ที่อยู่ติดต่อสำหรับเหรียญ ของเรา เอาละเรามาที่เหรียญของเรานะครับพี่น้องเหรียญสิบบาทนั้นผลิตออกมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ไปจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี่คือแบบเหรียญรุ่นเก่านะครับส่วนเหรียญรุ่นใหม่ก็ผลิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไปจนถึงปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเหรียญแบบพระเศียรใหญ่ขององค์ในหลวงรัชกาลที่เก้านะพี่น้องส่วนภาพประธานด้านหน้านั้นก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์คลุยบริเวณขอบเหรียญนะครับเราก็จะเห็นเห็นเป็นเหมือนเหมือนกันนะครับซึ่งระบุว่าภูมิพลอดุลยเดชอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะระบุรัชกาลที่เก้าซึ่งเหรียญสิบบาทนะครับพี่น้อง ในช่วงนี้นะครับในช่วงที่ สี่ถึงห้า ปีให้หลังมานะครับก่อนหน้านั้นก็ยังไม่เป็นกระแสสักเท่าไหร่คนก็ไม่ค่อยจะนิยมสักเท่าไหร่นะครับพอช่วงหลังๆมาพี่น้องหลายๆท่านก็ มองหานะครับมองหาสิ่งที่ยึดเหนี่ยวสิ่งที่จะทำให้มีรายได้เกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับนั่นก็คือพระเครื่องธนบัตรและเหรียญกษาปณ์ไทยของเรานะครับและก็เป็นที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงในหมู่นักสะสมค่อนข้างเยอะมากสำหรับ สี่ถึงห้า ปีให้หลังมานะครับมีการเพิ่มจำนวนของนักสะสมขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะพี่น้องอ่าเยอะมากนะครับเป็นนักสะสมเยอะมากนะครับในช่วง สี่ถึงห้า ปี เราจะเห็นได้ในเพจต่างๆในเว็บไซต์ต่างๆและในสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับที่เห็น นำมาใช้การเก็งกำไรต่างๆเพิ่มมากขึ้นรวมถึงเหรียญของปีพศนี้เช่นเดียวกันนะครับเป็นเหรียญสิบบาทสองสีนั่นเองวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังกลางเหรียญนั้นเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับ หรือว่า เป็นที่นิยมเรียกขานกันในภาษาพูดนะครับเป็นวัดแจ้งซึ่งที่เรียกสั้นๆกันว่าวัดอรุณ เป็นวัดโบราณสร้างในสมัยอยุธยา ที่ชื่อวัดแจ้งเพราะพระเจ้าตากนั้น ทำศึกเสร็จและยกทัพกลับมานะครับเป็นเวลาเช้าพอดีนั่นเองนะครับว่ากันว่าเดิมเรียกว่าวัดมะกอก และกลายเป็นวัดมะกอกในในเวลาต่อมาเพราะได้มีการสร้างวัดนะครับขึ้นอีกวัดหนึ่งในตำบลเดียวกัน แต่อยู่ในคลองบางกอกใหญ่นั่นเองนะครับชาวบ้านเรียกกันว่าวัดที่สร้างใหม่ว่าวัดมะกอกในหรือวัดนวลนรดิศนะครับและจึงเรียกวัดมะกอกซึ่งอยู่ปากคลองบางมะกอกใหญ่ว่าวัดมะกอกนอกส่วนเหตุที่มีการเปลี่ยนชื่อเป็นวัดแจ้งนั้น เชื่อกันว่าเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงตั้งราชธานีที่กรุงธนบุรีปีพศสองพันสามร้อยสิบ ได้เสด็จมาถึงหน้าวัดนี้นะครับตอนแจ้งนั่นเองนะครับพี่น้องจึงพระราชทานชื่อว่าวัดแจ้ง เพลงยาวกล่อมพิมเสนของ วรรณกรรมสมัยอยุธยาที่บรรยายกันเดินทางจากอยุธยาไปยังเพชรบุรีได้ระบุวัดนี้ไว้ว่าวัดแจ้งตั้งแต่เวลานั้นแล้วนะครับนั่นคือที่มาที่ไปของด้านหลังเหรียญเหรียญนี้นะครับและหลายคนก็คงจะรู้กันดีนะครับใน ประวัติศาสตร์ไทยเนาะ และเหรียญสิบบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นี้นะครับก็ผลิตออกมานั้นก็ถือได้ว่าเยอะพอได้เช่นเดียวกันขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับ จำนวนการผลิตนั้นเขาผลิตออกมาทั้งสิ้น หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญด้วยกัน ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่ยังมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในตลาดนักสะสม นะครับยังมีการซื้อขายกันอยู่แต่ในสภาพที่เทียบเท่า ยู เอ็น ซี นั่นเองนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วก็ยังมีการซื้อขายที่น้อยมากนะครับพี่น้องแต่ก็ยังพอมีอยู่บ้างประปราย แต่ส่วนเหรียญที่ ผ่านการใช้งานและก็มีความผิดปกติจากกระบวนการผลิตก็ยังคงมีซื้อขายกันอยู่ แต่ว่าเหรียญเรานั้นจะมีความผิดปกติอย่างไรนะครับราคานั้นก็ขึ้นอยู่กับความผิดปกติเราลองไปหาดูกันว่าเขานิยมกันกับเหรียญแบบใดนะครับและก็เขามีราคาแบบใด นั่นเองนะครับความต้องการมันไม่เหมือนกันนะครับ นี่ก็คือเหรียญ สิบ บาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ส่วนทางช่องของเรานะครับก็ยังคงเปิดรับอยู่ตลอดเวลาสำหรับเหรียญไส้แตกนะครับเหรียญไส้แตกที่มีความโดดเด่นและความสวยงามนะครับ สภาพสวยงามนะครับพี่น้องลวดลายนั้นยังคงครบถ้วนชัดเจนนะครับก็ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาทาง ช่องทางที่เราขึ้นไว้ให้ด้านหน้าคลิปวิดีโอ นะครับพี่น้อง นี่คือเหรียญสิบ บาทนะครับที่เราเอานำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับว่าเอ๊ะเหรียญแบบนี้มันมีราคาหรือเปล่าแล้วก็ประวัติความเป็นมาต่างๆเนาะเอามาเสริมนะครับเอามาเสริมให้กับพี่ๆน้องๆได้ ย้อนรำลึกกัน ในครั้งอดีตและก็ปัจจุบันกันนะครับเนาะอ่าก็เป็น เรื่องที่ราวที่ดีนะครับสำหรับนักสะสม เหรียญกษาปณ์ไทยเรานะครับ ในวันข้างหน้าไม่แน่นะครับอนาคตเหรียญกษาปณ์ไทยเราของรัชกาลที่เก้านะครับในปัจจุบันนี้จะมีราคาที่สูงมากขึ้นนะครับก็อยากจะให้เก็บในลักษณะเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงามสำหรับเหรียญ ต่างๆนะครับพี่น้องก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ